ครับผมก็สวัสดีครับครับก็สำหรับวันนี้เราก็มาเจอกันอีกแล้วนะ ก็สำหรับวันนี้ผมก็มาออกทริปนะครับเป็น vlog นะ vlog camping นะครับที่นครนายกนะ เดี๋ยวไปดูด้วยกันว่าจะเป็นยังไงนะครับ อากาศตอนนี้ก็กำลังดีนะนี่ตรงนี้เป็นเส้นทางที่ ผมจะไปที่พักนะครับที่พักผมก็เดี๋ยวเราไปดูว่าจะเป็นที่ไหนนะตรงนี้ก็จะเป็นทางขึ้นมา จากทางที่จะไปน้ำตกสาริกานะครับ นี่ ก็เปลี่ยนบรรยากาศนะเราดูรถกันมาเยอะนะเพราะว่าช่วงนี้ก็เป็นเทศกาลการท่องเที่ยวนะครับ ก็จะมีออกอย่างนี้นะครับเพราะว่าคลิปก่อนนู้นผมก็ไปภูทับเบิกมานะเผื่อใครยังไม่ดูก็ไปย้อนดูได้นะครับ ตอนนี้เดี๋ยวเราไปดูด้วยกันว่าจะเป็นยังไงนะคลิปนี้รับรองว่าฟินและชิลนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปกันเลยนะครับ ครับตอนนี้เราก็ มาถึงแล้วนะที่สวนพรทิพย์นะครับ จุดที่เราจะมากางเต็นท์กันวันนี้นะ จะเป็นทางเข้านะครับ โอเค เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกัน บรรยากาศก็ดีนะนี่ เป็นสวนเป็นอะไรนะครับ ข้างในก็จะมีหลายที่เลยนะ ดูเงียบสงบนะ จะเงียบจริงหรือเปล่าเดี๋ยวรอดูคืนนี้นะ นี่ตอนนี้เราก็เดินทางเข้ามาถึงในสวนพรทิพย์แล้วนะ ก็ผมก็ได้ จองเต็นท์ไว้สองเต็นท์ครับเดี๋ยวให้น้องเต็นท์หนึ่ง เอาผมก็เต็นท์หนึ่งนะเป็นเต็นท์ หลังใหญ่นะครับสำหรับที่นี้ก็จะมี ไฟฟ้าเลยนะนี่ลุงก็กำลังกางเต็นท์ให้นะครับ นี่ก็รวมไฟรวมอะไรด้วยก็หกร้อยนะ ก็จะมีที่นอนที่นอนพร้อม โอเคเดี๋ยวเรารอให้เขากางเต็นท์เสร็จก่อนนะครับ เดี๋ยวเรารอเขากางเต็นท์เสร็จนะเดี๋ยวผมจะให้ดูว่าเขามีอะไรให้บ้างนะครับในเต็นท์นะกับราคา ที่จริงราคาเต็นท์มันจะอยู่ที่ประมาณ สี่ร้อยนะรวมรวมรวมชุดนอนอะไรเงี้ยแล้วพอดีผมเอาพวก ชุดพัดลมกับพวกปลั๊กไฟด้วยมันจะเพิ่มมาประมาณร้อยร้อยห้าสิบบาทนะครับก็ตีแล้วรวมๆก็ สองเต็นท์ก็หลังละหกร้อยนะเป็นเต็นท์ใหญ่นะครับเดี๋ยวมาดูอีกทีเดี๋ยวผมพาไปเดินดู ตรงทางเข้ามาในสวนนะว่าบรรยากาศที่สวนเป็นยังไงบ้างนะ ข้างในก็จะมี อันนี้เขาเรียกต้นอะไรอะ ทุเรียนเหรอน่าจะใช่หรือเปล่า นี่เดี๋ยวไปดูทางเข้านะมันจะ เป็นทางขึ้นไปน้ำตกสาริกานะครับสวนพรทิพย์นะ อากาศตอนนี้ก็กำลังดีเลยนะครับร่มรื่นดีเพราะว่าเขามีต้นไม้เยอะนะ เป็นสนามหญ้ากางเต็นท์ได้ด้วย เดี๋ยวจะลงไปเล่นน้ำด้วยนะ ตรงนี้ก็จะเป็นทางเข้ามานะ ที่ผมถ่ายมาตอนแรกนะครับ ขึ้นไปนู้นก็จะเป็น น้ำตกสาริกานะแต่ไม่รู้ว่าวันนี้จะไปหรือเปล่าอาจจะไปพรุ่งนี้นะครับก่อนกลับกรุงเทพนะ นี่ก็เป็นทางเข้าข้างในก็จะมีหลายๆหลายๆรีสอร์ทนะหลายๆจุดกางเต็นท์อีกนะครับ เข้าไปข้างในตรงนี้ก็จะเป็นนี่ เบอร์โทรเบอร์ติดต่อนะ เราไปดู จุดที่ เขาเล่นน้ำกันนะครับน้ำนี้ใสแจ๋วเลยไปดูด้วยกันนะครับ สำหรับตรง หน้าเต็นท์ของเรานี่ก็จะมี ที่นั่งกินข้าวนะเป็นกระโจมนะครับ หลายๆ ที่นั่งเยอะนะข้างในยันไปข้างล่างข้างล่างก็จะมีน้ำตกนะเดี๋ยวผมจะพาไปเดินไปดูนะครับ ให้มาดู น้ำใสมากเลยนะ พาเด็กๆลูกๆมา ครอบครัวมาพักผ่อนได้นะที่นี่ น้ำไม่ลึกมากนะ ข้างล่างก็จะมีชิงชงชิงช้าให้เล่นด้วยนะครับ น้ำใสมาก มาถึงก็เที่ยงแล้วนะเราก็มากินข้าวก่อนนะครับนี่ก็สั่ง ปลาเผานี่แวะซื้อข้างทางมานะตรงทางมานครนายกนะครับ ตัวนี้เท่าไหร่นะร้อยเท่าไหร่นะ ร้อยแปดสิบบาทนะนี่ปลาช่อนนานะครับ นาจริงหรือเปล่าไม่รู้ แล้วก็สั่ง ที่นี่ก็จะมีส้มตำกับลาบนะก็จะมีร้าน ที่เขาทำอาหารอยู่ตรงนี้นะเราก็สั่งเขานะครับ โอเคเดี๋ยวขออนุญาตกินข้าวนะครับ ครับผมตอนนี้เราก็ถึงเวลาแช่น้ำแล้วนะ นี่ ข้างบนก็เป็นน้ำตกไหลมานะครับ น้ำใสๆเลย ดูดิ ครับ น้ำเย็นๆนะ เข้ากันซะเหลือเกิน ตรงนี้น่าจะลึกน่าดูเลยนะเนี่ย นี่ครับบรรยากาศชิลๆนะน้ำตก ทางขึ้นน้ำตกสาริกานครนายกนะครับ เดี๋ยวผมจะตั้งกล้องให้เพื่อนๆดูนะ นี่ดูเลย โอ้น้ำโคตรเย็นนะจะบอกให้ ตอนนี้นะ โอ้ฝนตกนะครับฝนตกสเปรย์สเปรย์ ตกเย็นเขาเริ่มเปิดสเปรย์สปริงเกอร์นะตามเส้นทาง เส้นทางในรีสอร์ทนะครับเขาทำเองนะนี่ สวยไหม จะพาเข้าไปดูใกล้ๆ โอ้ ยีเข้ามารอบหนึ่งนะกล้องเปียก ข้างล่างมันก็จะมีน้ำตรงน้ำตกด้วยนะ ที่เขาเล่นกันอยู่ข้างล่างนะครับพอดีคนเยอะผมเลยไม่ได้เดินไปนะ นี่เราก็เล่นอยู่บนจุดต้นน้ำเลยนะครับ น้ำเย็นมากใสด้วย อืม ไป น้ำใสๆเลยนะครับ โอเคเราไปรอชมบรรยากาศยามค่ำคืนกันนะครับผมก็เดี๋ยวเราไปเดินดูบรรยากาศยามเย็นของสวนพรทิพย์นะครับแล้วก็ แถว บรรยากาศแถวสาริกานะ สาริกานครนายกนะครับ ตรงนี้ก็เป็น อีกหนึ่งจุดกางเต็นท์นะครับ เป็นของ เอ่อสวนสุพรรณีนะตรงนี้ก็ ไม่รู้ว่าเขาเปิดหรือเปล่านะวันนี้ไม่ไม่เห็นมีคนเลย ต่างจากกับฝั่งนี้นะครับโหฝั่งนี้คนแน่นเลยครับแล้วก็ด้านในนู้นนะ นี่ อากาศยามเย็นสวยๆนะครับกับดอกไม้ สะพานตรงนี้น่าจะเป็นแลนด์มาร์คเลยเลยนะของที่ ไร่พรทิพย์นะครับ เมื่อกี้เมื่อกี้จู่ๆไม่ใช่นะไอหมาสองตัวนี้มันเดินเข้ามากลัวมันกัด นี่ อากาศยามเย็นนะครับ เดินชิลๆนะ บรรยากาศ Camping ตอนเย็นๆนะครับ เดี๋ยวผมจะพาเดินออกไปดูถนนข้างนอกนะ แสงพระอาทิตย์ตกดินนะครับ นี่ โอ้มีสเก็ตบอร์ดด้วยนะ สวยๆเลย นี่ก็เป็นโซนของ อ่าจุดเล่นน้ำที่ผมลงไปเล่นกันเมื่อตอนกลางวันนะครับ นี่บางคนเขาก็ยังไม่ขึ้นกันเลยนะ ยังเล่นกันอยู่เลย บรรยากาศที่นี่ถ้ามาเป็นกรุ๊ปนี่น่าจะสนุกนะมาหลายคนนะ ผมหลบรถก่อนรถมานะครับ อ๋ออันนี้เขาเรียกว่ารถรถอะไรอ่ะ ไอ้รถสี่ล้อนะ นี่ นี่ก็เป็นตรงจุดทางเข้า สวนไอพรทิพย์นะครับ นี่ ข้างบนนู้นก็จะไป น้ำตกสาริกานะ เดี๋ยวไม่แน่ใจนะว่า ไม่แน่ว่าพรุ่งนี้ผมอาจจะไปก็ได้นะครับเดี๋ยวค่อยดูกันอีกทีนะ นี่เขาเรียกดอกอะไรไม่รู้อะช่วงนี้บานเต็มเลยนะครับสีเหลืองๆเนี่ย โอเคนะครับสำหรับบรรยากาศยามเย็นของที่ แถวเขาเรียกว่าอะไรนะ สวนพรทิพย์นะครับแล้วก็แถวสาริกานะนครนายกนะครับ เดี๋ยวเราไปสั่งหมูกระทะกินกันดีกว่านะครับ ตอนนี้ก็มีเต็นท์เข้ามากางเพิ่มนะครับสี่ห้าเต็นท์นะ สำหรับโซนฝั่งของผมนะ แต่ไม่รู้ค่ำๆจะมีมาเพิ่มอีกหรือเปล่า แต่โซนด้านในตรงนู้นก็เต็มหมดแล้วนะครับ ตรงนั้นก็มีประมาณสิบกว่าเต็นท์นะข้างในนู้นนะ สำหรับโซนห้องน้ำนี่ก็สะอาดสะอ้านนะครับมีห้องอาบน้ำ แล้วก็ ห้องแบบ เข้าหนักนะครับคือแบบถือว่าสะอาดเลยแหละถ้าเทียบกับที่อื่นนะ สำหรับคนที่มากางเต็นท์ก็เข้าฟรีนะครับ บรรยากาศยามเย็น สวยๆเลยนะสำหรับ สวนพรทิพย์นะครับ นี่ซีวิกตัวแรงนะ มีส้มโอแหละลูกเริ่มเลย ครับผมตอนนี้เราก็ได้ชุดหมูกระทะมาแล้วนะราคาสามร้อยห้าสิบบาทนะครับนี่ มีทุกอย่างเลย บรรยากาศยามค่ำคืนนะเตาก็มาแล้ว ไม่รู้มองเห็นหรือเปล่าในเต็นท์นะครับ โอเคนะเดี๋ยวขอตัวกินหมูกระทะก่อนนะครับ ตรงนี้ก็เป็นโซนด้านในของสวนพรทิพย์นะครับ ข้างในก็มี ที่นั่งอีกเพียบเลยนะแล้วก็มีลานกางเต็นท์ด้านในนะครับ สำหรับตรงนี้ก็จะมี ธารน้ำใสๆสวยๆนะ จุดลงเล่นน้ำ ข้างหลังนี้ก็สวยเหมือนกันนะครับเนี่ย บรรยากาศ ตรงนู้นก็จะมีน้ำตกเลยนะนู่น แต่ที่น้ำตกใหญ่จะอยู่ข้างล่างนู่นนะครับ เดี๋ยวผมพาไปเดินไปดู ดูดิน้ำ โคตรใสเลยอะ มารับรองคุ้มนะตรงนี้ สวนก็น่าจะสุดแค่นี้นะครับ บรรยากาศชิลๆนะพักผ่อนนะครับ ร่มรื่น ที่จริงตรงนี้มันสวยกว่าคลองมะเดื่อเยอะเลยนะแล้วคนไม่พลุกพล่านด้วย ที่เล่นน้ำชิลๆ โอเคนะครับสำหรับ รีวิวรีสอร์ทตรงนี้นะ ครับเช้านี้เราก็มาแวะ คาเฟ่กาแฟกันนะก่อนที่เราจะขึ้นไปเขื่อนขุนด่านนะครับเดี๋ยวผมพาไปชมบรรยากาศที่เขื่อนขุนด่านอีกทีนะ ตรงนี้เขาเรียกว่าอะไรนะ วินเทจการ์เด้นนะครับ กับบรรยากาศชิลๆสไตล์ loft นะ สวยมากสวยปะ โคตรสวยเลยนะดูดิ โอเคเดี๋ยวไปสั่งกาแฟกันนะครับ ครับนี่ก็เป็นบรรยากาศในวินเทจคาเฟ่นะ สวยๆเลย บรรยากาศชิลๆเพลงเพราะๆนะครับ ครับผมก็ตอนนี้เราก็เดินทางมาที่ เขื่อนขุนด่านปราการชลแล้วนะครับมาแวะถ่ายรูปก่อนกลับนะ นี่ จอดถ่ายรูปสวยๆหน้า หน้าเขื่อนนะตรงนี้เป็นจุด ไฮไลท์เลยแหละ กับเจ้า Civic เอฟ ดี ของผมนะ อากาศตอนนี้ก็เริ่มร้อนแล้วนักท่องเที่ยวก็มากันเยอะนะ นี่มีแก๊งมอทรงมอไซค์ด้วยนะครับ แต่แสงสวยมากเลยนะแสงวันนี้นะที่เขื่อนขุนด่านนะ นี่ก็พาเพื่อนมาเดินดูตรง ที่เขาปล่อยน้ำนะหน้าเขื่อนขุนด่านนะ ที่จริงตรงนี้ถ้าทำดีๆนี่เป็นจุดเล่นน้ำได้เลยนะแต่ว่าที่คนเขาไม่ค่อย มาเล่นตรงนี้กันเพราะมันไม่มีร่มอยู่นะ เขาเลยไปเล่นกันข้างล่างกันหมดนะครับ นี่ก็เวลา จะเที่ยงแล้วนะ คนก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับวันนี้ สำหรับเขื่อนขุนด่านตอนนี้ก็จะมี เขาเรียกว่าอะไรนะจุดคัดกรองนะ คัดกรองก่อนที่จะเข้ามาตรงนี้แล้วก็วนออกถ้าใครจะขึ้นไปข้างบนนะครับต้องเข้ามาคัดกรองจุดนี้ก่อนนะแล้วก็ วนออกไปขับขึ้นไปเที่ยวบนสันเขื่อนนะ ครับโอเคก็สำหรับคลิปแค๊มปิ้งเที่ยวนครนายกวันนี้ก็น่าจะจบเท่านี้นะก็เดี๋ยวเรามาติดตามชมกันว่าคลิปต่อไปผมจะพาเพื่อนๆไปไหนนะครับก็สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปนะครับขอบคุณมากครับ